แดดเปรี้ยงๆครับ ปลากำลังกัดดีฝนมาครับ ตกยังแรงเลยโน่นครับขาวมาเลย ฝนตก ไม่แน่ได้กลับบ้านครับ แดดร้อนๆอยู่ดีก็ฝนตกครับ มันจะตกแรงซะด้วย โอ้ ก็ดูนะครับถ้าไม่คือก็ ฝนหยุดก็กลับบ้านครับ อาจจะได้แต้มเดียว ฝนตกแรงไม่รู้จะหยุดหรือเปล่า ขาวมาเลย พอดีมีคอกวัวครับของ น้าแก ก็เลยเข้าพัก พอดีครับ ไม่เปียกครับวันนี้ไม่เปียก อ่า จะหยุดไหมเนี่ย เขาจะชอบหรือเปล่าอันนี้ action นะครับ อืม กัดตับเลยเมื่อกี้ มันจะมีไซส์อยู่นะตรงนี้ อ๋อตัวนี้เหมือนมีไซส์ ยังจบเลยครับเสียง ตัวเล็กไม่น่ากัดแรงขนาดนี้ หรือเปล่า ด้านซ้ายสิ เนาะไปขวาเถอะ โอ้ ไม่อยู่ โอ้ โอ้เสียดาย อืม ช่อนเล็กอีกแล้ว ช่อนเล็กครับ ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ตัวนี้ได้ ก็ยังดี คู่คันนา ลงคอ มีแต่มดแดง ก็ ไม่ใหญ่ครับ ก็ได้ทอดอยู่นะครับปลาหนุ่ม ลงคอครับ สีสะท้อนแสงครับเมื่อเช้าตัวที่ได้ก็สีสะท้อนแสงตัวนี้ก็สีสะท้อนแสงแต่คนละบล็อกแค่นั้น เก็บ เก็บ ตีกลับบ้านแล้วครับไม่ไหวแดดร้อน พรุ่งนี้จะไปหายิงวันนี้ก็เลยมาซ้ำครับ ซ้ำเก็บช่อนใส่ไว้ทอด ก็พลาดไปหลายตัวแล้ววันนี้ ลงคอ ครับ บล็อกเล็ก บล็อกเล็กเน้นลงคอ สามแล้วครับ ตัวที่สองมันตัวเล็กเท่านิ้วโป้งครับ แบตเตอรี่โทรศัพท์แบตเตอรี่กล้องหมดพอดี เดินออกมา จาก คอกวัวคอกควายที่ฝนตกครับ นั่งเล่นนั่งกินข้าวยังไง ไม่คือก็ออกมากลับบ้าน ก็เลยเดินตีแถวนี้ดู ก็ได้อยู่ อย่าทำยังไงเนี่ย อืมโอเค เดินไปหารถเผื่อได้สักตัวครับ สามแต้ม ตัวเมื่อกี้ไม่พลาดก็จะน่าจะได้เพิ่มครับเพราะตัวนี้ตี เหยียบไปง่าย ตีเคลียร์สาย โอเค ไปต่อ กลับบ้านครับตอนนี้ก็บ่ายไม่ใช่เที่ยงสี่สิบครับ ก็หลังจากที่เรามาเล่น ก็สามแต้มครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหายิงครับ ครับ เป็นช่อนเล็ก ครับ ตัวแรกตัวใหญ่ตัวที่สองเป็นช่อนเล็กแต่ว่าแบตหมดพอดีแล้วก็ใส่แบตแล้วก็จะได้ตัวเล็กๆข้างบนครับ เนี่ยตัวที่สาม ก็ สามแต้มครับวันนี้ ใส่ก็ได้นะ ตากแดดทอด โอเคครับวันจันทร์ พรุ่งนี้ว่าจะไปหาเลาะดูหมายยิงปลาครับ ก็เลยไม่ได้สนใจกับปลาช่อนมากวันนี้ก็เลยจะมาไล่เลย จะเปลี่ยนแนวล่าแล้วก็ เอาอย่างนี้ โอเค สามแต้ม กลับบ้าน นอนครับตอนเย็นทำงาน ก็ถึงบ้านแล้วครับ สามแต้มวันนี้ ตัวเล็กครับ ไม่ใหญ่ ตัวใหญ่ก็ ตัวใหญ่สามขีดครับช่างรวมแล้ว ชิบ ก็ นี่วันนี้สามแต้มก็ หกขีดครับ นี่ก็จะเป็นสามตัวเมื่อวาน ได้นะ นี่ครับตัวนี้สามตัวเมื่อวาน ยังไม่ตาย วันหน้าว่ากันใหม่ครับพรุ่งนี้ติดธุระครับก็เลยไปเล่นวันนี้ พรุ่งนี้มีธุระ ก็ได้อยู่